คนโซ่ชาแนลสวัสดีครับ อ๋อคุณนักคนใดครับผม ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ้านนัยโพธิครับมันนี่ บ้านอาจารย์ในครับว่าไปฮอดใส่แล้ว เดี๋ยวครับไปเบิ่งกันเลยครับผม มาครับพี่น้องเบิ่งบ้านอาจารย์ในครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าเทพื้นเทพื้นหมดแล้วครับผมเบิ่ง เทพื้น ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิปูกระเบื้องอยู่บ่ครับนี่ เมื่อวานนี้บ่ได้อยู่ครับผมพอดีไปเฮ็ดงานครับเมื่อวานนี่ ก็เลยบ่ได้อยู่เบิ่งสร้างเจ้าเทครับ ว่าสิอัปเดตให้ให้อาจารย์ในเบิ่งแต่เมื่อวานนี่แหละ พอดีเขาโซบ่ว่างครับผม ครับเบิ่ง อืมน้องใหญ่โทโออาร์พี่น้องเบิ่ง มันจะคิวผมก็บ่แน่ใจกัน บ่ได้พอสร้าง ครับพี่น้องเบิ่ง อืมเจ๋วฟังเจ๋วเจ๋ว เพื่อ เอฟ ซี ของอาจารย์ในครับเนาะเพิ่นอยากฮู้ว่าบ้านอาจารย์ในไปฮอดไสแล้ว พอดีคอนโซลอยู่ใกล้ๆบ้านเพิ่นนี่แหละครับผมย่างผ่านตลอดแหละ นี่ก็เลยแวะมาอัปโหลดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน อ้าวอย่าพี่น้องใหญ่โพดใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยเบิ่งตอนใดก็ว่าใหญ่อยู่ เป็นย่านอย่างเดียว ขี้คร้านกวาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ขี้คร้านกวาด ต้องจ้างแม่บ้านแล้ว <laughs> นะพี่น้องเบิ่ง เออพี่น้องเบิ่ง อันนี้ประเทศของครัวครับตัวนี้ ของครัวเพิ่น เฮ็ดสร้างก็จะฝังท่อไว้แล้วสองสองสองท่อ สามท่อ ฝังท่อไว้แล้วครับพี่น้อง อ่าแล้วงานปูนงานฉาบแล้วผมก็สิมาเดินไฟครับเดินไฟให้ให้อาจารย์เพิ่น เดินไฟเดินแอร์ เดี๋ยวโคโซจัดให้ครับผม ถนัด <laughs> โอเคครับพี่น้อง อ่ามาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับผมโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของอาจารย์นายครับผมเผื่อ เพิ่นจะฮู้ว่าบ้านอาจารย์นายเป็นฮอดไสแล้วอ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าเบิ่งครับประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเนาะแค่นี้ครับเนาะครับรอคุณอาคุณใดสวัสดีครับ